สำหรับในช่วง Anti Aging สัปดาห์นี้ยังคงอยู่กับอาจารย์ยุ้ยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ยุ้ย
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนก
ค่ะ อาจารย์ขาก่อนที่นกจะมาเรียนที่แม่ฟ้าหลวงเนี่ยในเรื่องของ L-Carnitine ซึ่งเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งเนี่ยนกก็รู้แค่ว่าถ้าคนอยากจะทานเพื่อช่วยการเผาผลาญเนี่ยก็ทาน
ค่ะ
L-Carnitine แต่หลังจากที่เรียนรู้ที่แม่ฟ้าหลวงก็คือเราจะต้องมีการออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยเพื่อให้มันออกกลไกที่สำคัญ
ค่ะใช่ก็จะเป็นตัวที่กินได้ดีตอนเช้า
ค่ะในการลดน้ำหนัก ค่ะแต่ในปัจจุบันนี้ตัวล่าสุดเลยที่อาจารย์กล่าวถึงนะคะก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่า
ค่ะ
Acetyl L-Carnitine
ค่ะ Acetyl L-Carnitine เป็นอนุพันธ์ของ L-Carnitine ที่มันผ่านเยื่อหุ้มสมองได้เงี้ยค่ะจริงๆแล้วในร่างกายมนุษย์เราเนี่ยL-Carnitine เนี่ยเปลี่ยนเป็น Acetyl L-Carnitine ได้ Acetyl L-Carnitine ก็เปลี่ยนกลับได้ด้วย
ค่ะ
แต่ว่า paper ของ Acetyl L-Carnitine เนี่ยพอมันผ่านเยื่อหุ้มสมองได้ก็จะเป็น paper ของการซ่อมสมองและไขสันหลังที่บาดเจ็บอะค่ะ
ค่ะ
paper ของมันแล้วก็งานวิจัยมันดีมากจนกระทั่งมันกลายเป็นความหวังใหม่ในอนาคต ว่าจะเป็นยาที่ใช้ในห้องฉุกเฉินสำหรับผู้ป่วยที่เส้นเลือดแตกมาหรือว่าสมองกระทบกระเทือนเงี้ยค่ะ
ค่ะ โหท่านไหนๆเรามาถึงตรงหมวดหมู่ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับเราจะคุยกันถึงเรื่อง supplement ที่ช่วยในเรื่องของสมองและเส้นประสาทเนาะ
จริงๆแล้วเนี่ยในอดีตเนี่ยเราคิดว่าเนื่องจากว่าเราเรียนมาว่าเซลล์สมองเราเนี่ย เวลามันโดนมันขาดออกซิเจนไปหรือว่ามันบาดเจ็บมันจะฟื้นไม่ได้ แต่จริงๆแล้วมนุษย์อาจจะรู้น้อยมากค่ะเพราะว่าตอนหลังก็มีคุณหมออีกท่านหนึ่งชื่อดรแดเนียลที่อยู่ที่อเมริกาทำเครื่อง SPECT scan ขึ้นมาปรากฏว่าเขาเห็นการซ่อมตัวเองของสมอง บางรายของดรแดเนียลเนี่ยภายในเวลา2เดือนสมองเปลี่ยนเป็นอีกหน้าตาหนึ่งเลย
ใช่แล้วนกจำได้ในคลาสของอาจารย์นะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าสิ่งที่คนคิดภายในอ่ะในสมองหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาจะเป็นอย่างนั้นคนที่คิดลบแล้วก็
ค่ะ ใช่ หน้าก็จะหน้าตาแบบ
หน้าตาจะแบบไม่สวยเลยขี้เหร่เหมือนสมองเลยเพราะฉะนั้นถ้าอยากหน้าสวยข้างนอกสมองก็ต้องคิดในแง่บวกเชิญอาจารย์ต่อเลยค่ะ
ใช่ ก็อย่างคุณนกนี่ก็น่าจะคิดแบบบวกมาตลอด
บวกจนบวมเลยอาจารย์
เขาบอกว่าสมองเราเนี่ยเป็นตัวกำหนดหน้าตาเราแล้วถ้าเราสมองเราย้อนวัยหน้าเราก็จะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราก็จะเด็กลงเรื่อย
ค่ะ ใช่สมองย้อนวัยได้แล้วก็สมองเนี่ยแต่เดิม
ๆสมองเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนเนี่ยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอันดับแรกในการให้อาหารสมองเนี่ยทัศนคติในการคิด positive มีความสุขสำคัญ
เป็นอันดับแรก
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเรามีอาหารเสริมที่ดีแต่ทัศนคติไม่ดีอาหารเสริมก็ไม่ออกฤทธิ์อีก
โอเคเราได้เรื่องของจิตใจละในเรื่องของสารอาหารขอแถมอีกสักนิดนะคะ brain exercise ง่ายๆที่คุณผู้ชมสามารถไปทำได้ในชีวิตประจำวัน
เอาอย่างที่ดร.ธรรมธิวัฒน์สอนแล้วกันนะคะดร.ธรรมธิวัฒน์นี่เป็นคณบดีผู้ก่อตั้งของแม่ฟ้าหลวง
ค่ะ
อาจารย์ก็จะสอนว่าให้เรา balance สมองสองซีกทำกิจกรรมด้วยมือข้างที่ไม่ถนัด อย่างเช่นเราถนัดขวาเราก็ใช้มือซ้ายแปรงฟัน
ค่ะ
แล้วก็ทำกิจกรรมสองอย่างพร้อมกัน เช่น ขับรถไปด้วยร้องเพลงไปด้วยทำอะไรไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ และที่อาจารย์ทำเป็นประจำเลยคือท่องเที่ยวค่ะเพื่อเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ใหม่ๆแก้ปัญหา
อ๋อใช่ ค่ะ เรียนรู้
เรียนรู้
แล้วก็ต้องคบเด็กค่ะ
ใช่อยากเด็กต้องคบเด็กค่ะอันนี้เป็นข้อคิดที่สำคัญที่สุดวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ยุ้ยเป็นอย่างสูงเลยนะ
อย่าคบ
Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น